สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ที่นี่หาดบางเบิดครับ ก็ถ้าเห็นข่าวรุ่นนี้ก็ทราบดีนะฮะถึงเป็นเงาดำๆก็จะมองเห็นจะรู้นะครับ สำหรับคนที่ ดูภาพนี้ชินตาแล้วนะครับ จะรู้ว่านี่คือเขาเบิดนะครับ อยู่ด้านหน้าจันทิมารีสอร์ทครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ จะพาเดินไปดูไอ้เขียวๆที่อยู่ใน ชายหาดตรงทะเลฝั่งนั้นนะฮะ วันนี้เดือน กันยายนนะครับ ก็วันที่10กว่าแล้วแหละนะครับ อันนี้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะฮะ ปรากฏการณ์ธรรมชาติเป็นประจำของทุกปีนะครับ เขาเรียกว่าสาหร่ายสีเขียวนะฮะ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ไม่ทราบครับ ใครทราบช่วยเขียนคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ จะเป็น สีเขียวๆนะฮะ ถ้าสังเกตดูมันขึ้นมาทุกปีนะครับ มันน่าจะอยู่ใต้ทะเลแล้วก็ โดนซัดขึ้นมาแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ สำหรับสาหร่ายตัวนี้จะไม่มีพิษมีภัยอะไรนะครับ แล้วก็เขาจะย่อยสลายไปในที่สุดนะฮะ แล้วก็จะเป็นอาหารของ พืชของปลาไปนะครับ ก็ นี่ครับสีเขียวนะฮะ โอ้มาเจอตัวเอเลี่ยนตัวหนึ่งไม่รู้ตัวอะไรฮะ นี่ครับจะเป็นเขียวๆแบบนี้นะฮะ ก็จะขึ้นอยู่ตรงบริเวณ โดนซัดมาที่เกยหาดนะครับ จะเป็นสีเขียววันนี้นะฮะไปตลอดแนวทางนู้นนะฮะ หยิบดูหน่อยก็ได้ครับ โอ้นี่ครับเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นเบาๆนะมัน เป็นนิ่มๆเบาๆ เหมือนกับ สำลีอะไรเงี้ยฮะสำลีสีเขียวนะครับ แปลกดีเหมือนกันครับ นะครับ ไปด้านนู้นก็มีนะฮะสีเขียว แล้วก็ตาม ชายหาดนั้นนะครับ ประมาณสักเดือนหนึ่งฮะจะขึ้นอยู่นี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวก็เขาก็จะ ย่อยสลายไปในที่สุดนะครับ ก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของ ทุกปีนะครับ <coughs> เยอะมาก นี่น่าจะไปทำอะไรได้นะฮะไปแกงได้ป่ะไม่รู้ <laughs> เยอะจริงๆครับ โอ้โหพอเดินไปมันจะนิ่มๆนะ นี่ครับมันจะนิ่มๆถ้าเดินเหยียบมัน มันจะเป็นรอยนี่แบบนี้ครับ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติทางธรรมชาตินะฮะดูครับ โอเคนะครับ สำหรับสาหร่าย สีเขียว หาดบางเบิดนะครับ ตั้งชื่อคลิปไปเลยนะครับ ชายหาดสีเขียวครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ สวัสดีครับ